เมนูคุณลูกขอมานะคะบราวนี่ดาร์กช็อกโกแลตนะคะทำง่ายมากนะคะ สูตรนี้วัตถุดิบไม่เยอะด้วยนะคะ นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะใช้ในวันนี้เดี๋ยวขึ้นสูตรให้ทีหลังนะคะ อันดับแรกเอาเนยมาละลายก่อนเลยนะคะ แล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยเราละลายกับน้ำเราใช้วิธีตั้งบนน้ำร้อนนะคะ ให้เขาละลายแล้วก็มาผสมกับเนยพักไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราจะมาตีในส่วนของไข่แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลเราจะแบ่งเป็น 3 ครั้งนะคะ ในการเทลงไปแล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าเวลาตีไปเรื่อยๆ เราจะสีของเขาจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ แสดงว่าเขาจะเริ่มฟูแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตีให้ขึ้นฟูขาวๆแบบนี้แล้วก็เติมวานิลาลงไปได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ตีต่อไปให้เขาเข้ากันดีนะคะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะเติมในส่วนของเนยแล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตที่เราผสมไว้แล้วนะคะ เอามาเทใส่แล้วก็ตีให้เข้ากันให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเนียนๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ คนๆตีๆให้เขาเข้ากันดีเสร็จแล้วเอาแป้งที่เหลือมา ร่อนผสมลงไปแบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยตัวนี้จะมีแป้งผงฟูแล้วก็เกลือนะคะ เราก็ใช้พายเลยค่ะ พายกวนตีๆแบบนี้แล้วก็ผสมแบบนี้ใช้พายผสมไปเลยนะคะ คนๆกวนๆแบบนี้ให้เข้ากันทำแบบไวๆเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็เตรียมเทใส่ฟอร์มได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ฟอร์มเราใช้กระดาษไขรองก่อนนะคะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเกลี่ยให้เขาเสมอกันนะคะ นี่ค่ะ เกลี่ยๆแบบนี้เลยนะคะให้เขาเสมอกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราจะใช้ไม้นะคะ จิ้มจิ้มเขี่ยๆนะคะ ให้เขาไล่ฟองอากาศนะคะ สูตรขึ้นให้แล้วนะคะ ใครอยากลองก็จัดได้เลยนะคะทำง่ายมากนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เคาะๆสัก 2-3 ทีก่อนเอาเข้าอบนะคะ เราจะอบที่ 170 องศาประมาณ 20-25 นาที เสร็จเรียบร้อยหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ รอให้เขาเย็นนะคะ แล้วเราเอาเข้าตู้เย็นอีกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยนำมาตัดนะคะ จะตัดง่าย เดี๋ยวเราจะตัดขอบที่ไม่สวยออกก่อนนะคะ แล้วเราก็มาตัดตามขนาดที่เราต้องการได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่า มันจะคล้ายๆเนื้อเค้กนะคะแบบนี้แต่น่ากินแล้วก็อร่อยด้วยชิมแล้วนะคะ ว่าอร่อยจริงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดเป็น 3 ส่วนนะคะ แบบนี้เลยนะคะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ขอบอกว่าเนื้อ บราวนี่ตัวนี้นุ่มนะคะ นุ่มเหมือนเนื้อเค้กนะคะ ใคร ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินมาก ใครๆก็ทำได้ลองทำกันดูจ้ะ